ปลายังปลายังโอ้ปลานั่นก็ถือปลานิ้นครับเออ เออ ตักให้ได้ตักให้ได้ยายหลุด เออได้แล้ว เข้ามือย่อก็ได้แล้วล่ะ ย่อเบิ้งปากไม่เขาได้จะหมานได้นั่นตันก็ได้ <laughs> เอาเอามันดิ้นยังดิ้นยัง ดิ้นยัง โอ้ปลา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  มาอีกแล้วปลานิ้นน่ะมาอีกแล้ว บนปั๊บเขาย่อปั๊บเลยเอา ตัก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 ให้ได้ ได้แล้วครับปลานิ้น ปลานิ้นใหญ่ ถึกสองตัวซ้อนกันแล้วหลังนี่ เนาะปลานี่ถึกสองตัวแล้ว ปลายัง โอ้เราถึกปลาใหญ่ไป โอ้หางเต้นออกแล้วครับปลาตะเพียน เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา บอลใกล้ๆแล้ว แต่ปลานิ้นน่ะ นิ้นตัวนึงปลาตองสองตัว หกตัวละย้ายนี่ได้ ปลานิ้น เสียนแห่ลงน้ำแล้วครับ โอต่อปลานิ้น ร่างกะ ปลาตะลุดขึ้นว่ามุดเอากะห้าวว่าถือครับปลาหลุดต้องมุดลงเอา สำหรับเสียนแห สำหรับเสียนแห เอาปลาพุ่นหมันแล้วปลาพุ่นหมันแล้ว ตัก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  นิ้นใหญ่ครับ อ๋ออยู่บ่อยู่บ่
ตักน้อยทำอะไรเหรอ
เล่นกล้องแท้ล่ะ หลุดซะเด้อ
เร็วกล้องเร็วกล้อง ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้ปลานิลใหญ่เอาเร็ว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 
ยังยังยัง
ค่อยตักค่อยตัก เอ้ย เอายังเอายังโชว์โชว์ยกยกยก
เข้าแล้ว
เออได้แล้วมาเนี่ย
คุณหลักขวางยุด
น่ะยกบังดู
อันนี้มีสองถึงยี่สิบ
โอ้ ได้หลายเลย
อันนี้มาถึงยี่สิบตัว
ย้ายนั้นได้ตั้งหกตัวแล้วปะนิน
รุ่นเนี่ย
เออ
เออมาถึงยี่สิบตัว
มีปลาตะเพียนให้จับเรื่อยๆอยู่ครับ อันนี้ก็ยังโดนๆมาอยู่ ปลายัง ปลาตอง
แต่วันนี้สามตัว
ปากนี่มานี่แล้วครับ ตอนนี้มา ส่งท้าย โอ้ ตักได้บ่ โอ้ตัวใหญ่ตัวที่เจ็ดแล้วตัวนี้ตักให้ได้ตักให้ได้ ปากนี่รู้สึกว่าที่หมานก็มูแล้วครับเอาที่เห็นเบิ้งที่นี่ ปล่อยให้แล่นให้ล่าก่อนเนี่ยครับเทคนิคย้อเนี่ย ถ้าบอกถ้าบอกสีย้อก็คือตักได้ละ สีกย้อขาดบ่ปลานิ้น ดึงสู่ปลานี่คือย้อขาดเลยเหรอครับ ตะล่อมตะล่อมมาใกล้ๆฟังแล้ว ตักทั้งเครื่องรถบาทเนี่ยร้อยแล้ว เอ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ยข่อยกับหมึนท่านเจ้า <laughs> หลุดน้ำเจ้าเลยเลย
เอาซึ่งเอาบ่เห็นวะ
เออถนัดถนัดส่วนทั้งใต้แล้วก็จกเงียบแต่เจ้า <laughs> ถนัดมือกันนะครับจกเงียกเลย <laughs> โอ้เทคนิคการเอาปลาขาย้อมันก็แต่ละ คนก็ถนัดบ่คือกันนะครับ ยายนี่เพิ่นมักจกเงียกเลยคุณ ปลาตัวละโลกว่านี่ ผมมีพลาด ได้แล้วครับใส่มือย่อเรียบร้อย ตัวละโลกว่าเกือบสองโลพุ่นเลยครับนั่น ปลานิล ไอ้ปลาหลายๆนะ ยกไหวป่ะ มีปลานิ้นไง
โอ้ย ยกหัว คนบ่ได้ก็บ่ได้คนได้ก็ได้
โอ้แต่ละตัว
ลงหมาบ่นะแม่นปลาบ่นะ อันนั้นทายวิดีโอให้เขาเบิ่งกินน่ะโอ้เจ้าอย่างมันเบียดเจ้า
เจ็ดตัวพูดอ่ะ
โอ้ยอายเขาเลยผู้ชายอ่ะ อายเจ้าเลย เนี่ยเนี่ยบางคนงอก็บ่ได้ เนี่ย
เส้นแหหอบขึ้นมาสองตัวแล้วครับ ปลานิล
สารมันชินคอมันยกไหว ยอเพิ่นแม่นล่ะ
ตัวบ่ใหญ่ปานใดได้สองตัวตัวละโล บัตรสามร้อยแต่ว่าได้ลงสองบ่อครับอันนี้บ่อนี่คนอยู่บ่อนี่เบิด คนอยู่บ่อนี่เบิด ป่านิ้นก็หลายครับบ่อนี่ปากนั่นได้แล้วนั่นตัวที่แปดแล้วครับปากนั่น ย่างมาเหมือนกัน ได้ตัวที่แปดแล้ว ย้ายนี่ได้ตัวที่แปดแล้วป่านิ้น ได้แปดตัวละป่านิ้นใหญ่ ฝั่งนี้บ่อนี่ ผู้ลงป่าน้อยเดียวป่าบ่แตกครับ ป่านิ้นก็อยู่นี่หลายอยู่นี่แต่ว่าบ่มีคนลงป่า บ่อนี่เพิ่นก็ให้สองบ่อเลยครับลงสองบ่อบัตรสามร้อยนี่ยังคุ้มเลย เบิดมือเลยนะครับในมือนี่ ฝั่งนี้ยังบ่ทันมีผู้ลง คนก็ที่ง่ายจากสถานีมาสถานีแหละครับ ย้ายจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ บ่อนี่กว้างยังคักเลยครับเนี่ยบ่มีคนลงป่าเลย แพบ่มีเลยเดี๋ยวนี้แพมีสองสามหลัง ป่าบ่แตกดอก แต่ป่าเจ้าที่หนิม เอาขังขังไว้ใส่ป่า โอ้ เอาน้ำมีได้บ่ เอาแหเอาแหเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องมือ นี่ยายฟังแล้วโอ้ได้ปลานิลหลายตัวได้เนาะ ไปฟังพุ่นแล้วครับป่าหลายพุ่นน่ะฟังเนี่ย ครับ รุ่นฟังนี้ครับฟังเก่า บ่อนี่คนยกหลายป่าเตะ ฟังนั่นก็ค่อยเป็นรุ่นไหม
มันหลายตัวอยู่นะมันเต้นอยู่
ปลาตะเพียน แห
หาที่ซ่อน
แหจากเซนนะครับ เก้าเซนครึ่งป๊าด แหล่าป่าใหญ่โดยเฉพาะ มารุ่นฝั่งเก่าครับฝั่งนี้คน คนหลาย ป่าแตก เสียนแห่กับมานี่กันครับปลานิน ได้ปลานินแล้วครับแห่
อันได้แต่ผู้ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้จังซี่
เลี้ยนตัวงามดี
พวกตัวนี้มันก็ได้เป็นสิบโลคนแล้ว นู่นน่ะ
โอ้อยู่บ้านห้าสิบบาทเตือนตีอีกไง
หาที่บ้านเรามีอย่างเนี้ยพร้อมน่ะ
เสียนแห่หอกปลาขึ้นมา แต่ปลายังปลาตะเพียน
มีปลาตะเพียน
โอ้เพียน ปลาสลิดก็ตัวใหญ่เลยเนาะ
ครับ
ปลาสลิดเมย์ใหญ่อยู่จ้ะ
ใช่ใช่
แต่ปลานิ้นใหญ่บ่
ไม่ได้ด้วยครับ
โอ้ปลานิ่ไม่ค่อยได้จะได้สองสามตัว
ได้สองสามตัว
ตัวละโลกลัวตัวละโล
เออ อืม
ไม่ได้
ยกย้ออย่างเดียวเลยครับเนี่ย โอ้ปลานิ้นน่ะ ไปจากแม่ปลานิ้น
ได้หลายแม่อยู่
โอ
สองสาม้แม่ละ
นี่แต่ปลาตัวละโลกว่านะเนาะปลานิ้นเนาะ โอ้หลายหลายหลายมันมัน อย่าเฝ้ากลับได้ฟังนี่กันได้เนี่ย เดี๋ยวฟังนี่มีไป เอาเสียนพ่อใหญ่มีได้ปลานิ้นแล้วบาดเนี่ย เอา เสียนวักโป่งเสียนพ่อใหญ่มี ได้ปลานิ้นใหญ่มาแล้วครับบอที่สองนี่เริ่มได้รุ่นละเริ่มมีปลานิ้นปลาตะเพียนให้รุ่นเรื่อยๆ เสียนแห่เอาปลาคอใหญ่ขึ้นแล้วครับ คุณปลาคอกิโล คอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้ มาแล้วตะเพียนตัวนึงอ่ะ เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว ปลายังบ่ทันแตกครับเพราะว่าที่อาศัยมันหลาย คนยังบ่ทันมาหลาย คนยังยกอยู่บ่อแรกอยู่ ก็รอลุ้นไปเรื่อยๆว่าคนเริ่มทยอยมาก็ปลาก็เริ่มแตกมา เริ่มได้จับปลาตะเพียนปลานิล ตะเพียนกับตัวงามอยู่ โมเมนตัวนั้นหมดแล้วออกแห่ คอ คอ เส้นแห่หอบปลาคอขึ้นมาอีกแล้วคอใหญ่ คุณอ่ะตัวละโลแล้วคุณปลาคอ เป็นแห่ขาปลาคอใหญ่
เข้าฟังวุ่น
ไปอีกไปอีกเดินไปอีก ตัวเป็นโลปลาช่อนน่ะ เอางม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 เร็ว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  เหยียบมักตีนดีๆมักตีนดีๆ โอ้ปลาคอใหญ่ขึ้นโคก มักตีนดีๆให้เหยียบเหยียบเหยียบตีนไปให้มันฮอด ฮอดคุ้งกันไว้ แล้วค่อยงม แต่มันที่ออก
เดี๋ยว ได้ยัง
ผมแม่นผมแม่นเหยียบไปพุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่น ลอดตีนไปลอดตีนไป พูดเอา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  ปั้นจับจับจับไอ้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 
เอาแหห่อเอา
มันออกตั้งนอกแล้ว
นั่นบอกไปหุ้นก็เป็นร้อยแล้วหรอก
โอ้ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ออก โอ้ปลามันได้ปลาดุกใหญ่ครับแห โอ้ปลาดุกตัวใหญ่แท้ บ่อนี่ปลาดุกปลาคอหลายครับบ่อนี่ เซียนแหนี่สนุกเลยล่ะ บ่อนี่ก็ คนน้อยครับปลาบ่แตกแต่ว่าปลาหลาย คนบ่หลาย คนอยู่บ่อแรก แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วครับ บ่อสองก็เลยบ่มีผู้ได้ ปลาเท่าใดพอได้ลุ้นน้อยๆ ปลามันบ่แตกปลามันอาศัยอยู่ในป่าครับเป็นป่า เกษตรน้ำ คนก็ยังหลายอยู่ครับยังอยู่บ่อแรก เพราะบ่อนี่มันบ่ครบแปลนแล้วก็ปลาก็ยังมีให้ลุ้นเรื่อยๆห่างๆแต่ว่าคนก็ยังบ่ทันย้ายหม้อง หนองนี่อะคนยังน้อยปลาก็บ่แตกครับน่าเสียดายคนบ่ค่อยหลาย แต่ปลาหลาย คนก็เริ่มล้าแล้ว ฝั่งนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดแพน้อย ก็ได้หลายสุคนแล้วครับปลาปลานิลมีตัวใหญ่ปลาตะเพียนมีตัวใหญ่สองตัวโล ได้คุ้มทุกคนบัตรสามร้อยครับมื้อนี้ คลิปหน้าที่ไปลุ้นทั้งใด จะไปหาปลาทั้งใด เดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ